เป็นวัดที่ถ่ายรูปแล้วสวยมาก มีแต่ มุมสวยๆ
เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการท่องเที่ยววัดพุทธพรหมยานนะครับ วัด ที่เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และก็วันนักขัตฤกษ์นะครับ ผม ตั้งแต่ หกโมงเช้าฮอดหกโมงแลงนะครับ ผมเป็นวัดที่ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีที่ผ่านมานะครับ ได้กฐินร้อยล้านนะครับวัดนี้ครับผม เห็นไหมครับ พี่น้องเมืองล้านจอดรถที่ล่ะ
อลังทุกอย่างเวอร์มาก
นี่ครับ
<coughs> สวย ว่าง
เต็มนะครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผม ก็ขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมนะครับผม เป็นวัดที่สวยงามอีก หม่องหนึ่งนะครับ แนะนำเลยครับผม และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเด้อสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ บ๊ายบาย